ปล่อยได้เลยจ้ะเอ้ยแต่น้ำมันเค็มนะ
น้ำเค็มเนี่ยปล่อยบ้าน
อ๋อ
ปล่อยที่บ้านปล่อยที่บ้าน
อ๋อปล่อยตรงนี้ก็ได้แต่โพสต์กระดาษที่บอกวัดจะมี
อ๋อครับครับ อ่ะไปเลย หนึ่งโดดไปเลย <laughs> ว่ายเก่งมากว่ายเก่งมาก ครับ อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาไปเดินตลาดนัดอ่าวัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราก็ อ่าไปได้กระมังปลูกบัวมาเก้าใบนะครับนี่นะครับ <laughs> อ่าแล้วก็ได้มาเหมาปลาปลาดุกมาแล้วก็กบนะครับที่วัดสนามจันทร์เนาะก็จะเอามาปล่อยที่ อ่าวัดบางปรงนะครับวัดบางปรงธรรมโชติการามนะครับ ก็เดี๋ยวลุงยาก็จะเอาปลากับกบใส่ในกระมังนะครับอยู่หน้ารถเนาะ ครับ อ่ะนี่นะครับ <laughs> สองถุง อ่าแล้วด้านหลังอีกสองถุงนะครับ อ่าเป็นปลาดุกกับกบนะครับที่ลุงยาเหมามาเนาะ ก็ อ่ะหมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว ปิดประตูก่อนนะครับ อ่าก็ก่อนจะทำการปล่อยเดี๋ยวไปชม <laughs> บรรยากาศที่ลุงยาซื้อมานะครับ ที่วัดสนามจันทร์เนาะไปชมกันนะครับ
เนี่ย วันนี้คนซื้อปลาปล่อยหลายคนแล้วซื้อดุกไป เค็มนะครับ เออวางร่มหน่อย เก็บร่มเลยดีกว่า ไหนคนก็ไม่มีเยอะ นี่ที่ช้อนเหรอ ครับไฟดุก
เดี๋ยวไงช่วยทั้งสองตัว หลับตาช้อนเนาะ
แล้วแต่นะ
อ้าวหลับตาช้อน
ปล่อยได้เลยจ้ะเอ้ยแต่น้ำมันเค็มนะ
น้ำเค็มเนี่ยเราปล่อยบ้าน
อ๋อ
อ่าไม่ได้ปล่อยที่บ้านปล่อยที่บ้าน
อ๋อปล่อยตรงนี้ก็ได้แต่โพสต์ก็ได้ที่บอกวัดจะมี
อ๋อครับครับ อันนี้หลับตาช้อนแล้วได้สองตัว
ไหนไม่บุญก็รอดไป
อ่าอ่า เอาอีกตัวนะอีกตัวอีกตัว
แม่ทุงใส่จะได้
ยังไม่เห็นอีกตัว อ่ะแค่นี้ละไปเลย
เอาหมดไปเนี่ย เนี่ย เอาหมดไหม
อ่าใส่หมดนี้ จะแน่นไหม
ไม่แน่นครับ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เก้าแปด อยู่ที่บุญวาสนาเนี่ย นี่ว่า
ทั้งหมดนี่มันกี่โล
จะเยอะนะครับ
ฟังน้อย
ตีไปเล่นเลยสองตัวโลสองตัวโล
สองตัวโลเหรอโลเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห่างกันนิดหน่อย
ห้าห้าสี่สอง
เก้าแปด
เก้าแปด
ดูดิ
เจ็ดสองสี่ เจ็ด
เอาเอาเข้าหมดเลยวางหมด ถุงมาใส่
รถเท่าไหร่นะ
อันนู้นเลย สองร้อยสองร้อยเก้าแปด เดี๋ยวลดให้ สองร้อยเก้าแปดเดี๋ยวลดให้ แล้วก็ หมดก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ
นานๆช่วยดีอ่ะ
เดี๋ยวผมลดให้
เออ
สองใบ แล้วไม่ไม่เขาเอาหมดเลย เขาช่วยชีวิตไว้
ได้นะเค็มแล้วเนาะ
ใช่
น้ำเค็มดูหน้าตาแล้วเค็ม
ใช่
โอ้ย
นะ
ไม่ถอยนะ โอ้
เอาไปเลย ไปเลยลูกขี่แล้วเราที่ อะไรแพ้
นี่สี่โลสอง
สี่โลสอง หมดยังทำหมดยัง
อันเนี้ยสี่โลสองอันนี้แย่
สี่โลสอง เจ็ดโลอ่ะ ห้าหกเจ็ด สี่โลสองใช่ไหมคิดเจ็ดโล ด้วยเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ สี่ร้อยเก้าสิบบวกสามร้อย เจ็ดร้อย
บวกสามร้อย
ว่า
เจ็ดร้อย
ผมเอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทลดให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนว่าไหนว่าไม่ลดแล้วลดให้
ขอบคุณครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ดีนะลูกพี่เรา ไม่อยากได้เสียกำลังใจ ลดให้อย่างนี้จบนะ ดีนะอันนี้ ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปแก้เชือกที่ชายคลองกันนะครับไปครับ อ่ะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงยา ร้อนป่ะเนี่ย ร้อนร้อนมาก ใส่น้ำก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นคลองคลองหน้าวัดบางปรงนะครับ วัดบางปรงอำเภอเมืองจังหวัดอ่าฉะเชิงเทรานะครับ ก็ <laughs> อ่ามีทุ่นที่ปล่อยปลาสวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาเอาปลาดุก เอาปลาดุกใส่ก่อนนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ เดี๋ยวกบ อาลุงยาจะปล่อยปลาปลาปลาดุกก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยกบทีหลังอันครับ อ่ะปล่อยเลยละครับ อ่ะไปเลย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่าเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า อ่าสิบหกตัวนะครับ <laughs> ปลาดุกสิบหกตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกบกันนะครับ อ่ารอดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ อ่าสิบห้าตัวนะครับมีสองตัวที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ อ่ามีตัวนี้ที่บาดเจ็บอยู่นะครับ เอาตัวที่บาดเจ็บเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ปล่อยไปเลยเนาะ ก็พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด อ่าโชคดีมีที่ชัยทุกๆตัวเด้ออ่ะไป ไปเลย ก็ อ่ามีมีมีสองตัวนะครับ ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เขาฟื้นก่อนนะครับ อันนี้ตัวหนึ่ง ตัวนู้นไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวลุงยาเอาตัวที่บาดเจ็บไปไว้อ่าข้างๆนะครับ เพราะว่าเขาลงน้ำไม่ได้นะครับนะครับ อ่าสามตัวที่บาดเจ็บ อ่ะนี่นะครับ ไปไว้ข้างๆ อ่ะนี่นะครับ อ่านะครับ บาดเจ็บอยู่ให้อยู่อยู่ข้างๆนี้นะครับ ให้อยู่ข้างตลิ่ง อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทางโน้นนะครับ ก็ <laughs> ไปแล้วหนึ่งตัว อ่ะไปแล้ว โดดไปเลย โดดไปเลย <laughs> ว่ายเก่งมากว่ายเก่งมาก อ่ะตัวนี้ก็บาดเจ็บนะครับ อ่าเดี๋ยว บาดเจ็บนะครับ ตรงนู้นเดี๋ยวลุงยา ช้อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปปล่อยข้างๆ เดี๋ยวไปปล่อยนู่นนะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้ อ่ะอยู่ตรงนี้ เขายังบาดเจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปได้ ก็ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับลุงยาก็มาปล่อย อ่าเหมาปลาดุกแล้วก็กบ อ่าที่ตลาดนัดเช้าวัดสนามจันทร์นะครับเช้าวันอาทิตย์เนาะ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับทั้งหมด ก็มาปล่อยที่วัดบางปง อ่าบางพงโชติการามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ <laughs> อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ไปไปแล้วนะครับ